ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Dokkan Battle ครับผมครั้งนี้ก็สู่ซีรีส์ครับผมนะ ตัวข้างตู้ที่ถูกลืมครับผมนะ ก็คือคอนเซปต์ของซีรีส์นี้ก็คือจะเป็นอ่าซีรีส์ที่จะเอาตัวละครที่เป็นข้างตู้ครับผมนะ จากตัว Dokkan Fest ใช่ไหมเป็นตัวข้างตู้เนี่ย มามารีวิวกันครับผมนะ เพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะลืมไปแล้วว่า เอ้ยมีตัวนี้ในเกมด้วยเหรอวะอะไรประมาณนี้ บางตัวนะครับผมอย่างเช่นไอตัวทราวเซอร์ครั้งที่แล้ว ก็คือตัวละครพวกนี้มันค่อนข้างจะ จำกัดไปหน่อยนะฮะ เออ อย่างเช่น อ่าทั้งตัวนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวทั้งตัวนี้ครับผมนะ แล้วมีอีกตัวหนึ่งวันนี้เราจะมารีวิวพร้อมกับเบจิต้าตัวนี้เลย เป็นพ่อลูกที่ถูกลืมครับผมนะ เออ มาจะมาความสามารถของทั้งคู่กันเลยดีกว่าครับผม อ่ะ ความสามารถของไอ้ตัวนี้คือ อ่า เป็นผู้นำครับผม อ่า สายสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์ คีบวกสาม เอช พี Attack กับ Defense บวกร้อยยี่สิบครับ เป็นผู้นำรองนะครับผม แล้วก็ตอนใช้ท่าไม้ตายเนี่ยจะ Raise Attack กับ Defense Greatly ด้วยนะ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมนะ เพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะผม แล้วก็ เอ่อเทสสี่ของมันก็คือ Attack กับ Defense เนี่ยบวกหนึ่งร้อย คีบวกสาม แล้วก็จะบวกพลังโจมตีพลังป้องกันอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอกับศัตรู เอ้ยไม่ใช่เพื่อ passive ของมันก็คือ Attack กับ Defense บวกหนึ่งร้อยผมนะ แล้วก็คีบวกสาม แล้วก็บวกพลังโจมตีพลังป้องกันอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีเพื่อนที่ติดชื่อโกฮังครับผม เออจะได้คีอีกบวกสามเป็นคีบวกหกเลยหรือเปล่า เป็นคีบวกเก้าเลยนะ ใช้ทำให้ตายได้ง่ายแล้วนะเนี่ย เออคีบวกเก้าเลยนะฮะ แล้วก็ จะบวกคีอีกหกแล้วก็ตีคีตลอดนะผมนะ เมื่อเจอศัตรูที่ติดติดแคท Android ครับผมนะ เออ ทีมนี้เป็นทีมที่ฆ่า Android โดยเฉพาะเลยครับผม เออ ก็จะเป็นคีบวกเก้าแล้วบวกกับไอตัวคีที่ได้จากผู้นำอีก ผมว่าจะใช้ไม่ตายได้แบบไม่ต้องเก็บคีไม่ต้องเก็บลูกแก้วก็ใช้ได้อะ <laughs> ไม่ต้องเก็บลูกแก้วก็ได้แน่นอนนะผม เออ แล้วก็จะบวกพลังโจมตีอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอศัตรูติดชื่อเซลล์ แล้วก็ไม่นับเซลล์จูเนียร์นะฮะ เออ เมื่อติดชื่อเซลล์ปุ๊บก็สามารถเพิ่มพลังได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไม่ใช่เด็ อ่า สองร้อยสี่สิบครับผม แล้วบวกกับไอ้ตรงนี้อีกบวกอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกกับไอ้ตรงพลังโจมตีพลังป้องกันของลีดอีก โอ้โห แรงมากครับผมนะ เมื่อเจอกับ Android นะฮะ ส่วนเบจิต้าผู้นำสีม่วงเอาใช้ได้ดีสำหรับคนที่งบน้อยครับผมนะ เอามาใช้ในด่าน บี ดี ยู ซี หรือไม่ก็ Super Battle Road ได้ นะฮะ Super Battle Road เนี่ยค่อนข้างจะ work อยู่นะ เพราะว่า Super Battle Road หมายถึงอันแรกนะครับ อันที่สองผมว่าไม่น่าไหว อันแรกที่ไม่ใช่ Extreme อ่ะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์เจอตัวละคร สิบ สิบเก้า กับเกโรได้ ก็สามารถให้ตัวนี้มีประโยชน์ได้ครับผมนะ เออ ความสามารถก็คือ Inki Type บวกสาม เอช พี Attack Defense บวกบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ Greatly Raise Attack หนึ่ง turn Cause Supreme Damage to Enemy ครับผม เบจิต้าเนี่ย จะบวกพลังเอ่อได้พลังโจมตีกับพลังป้องกันตั้งต้นมาที่ แปดสิบ นะฮะ แล้วก็ Raise Attack กับ Defense เอ่อได้มากสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออ่าตามจำนวนเลือดนะผมถ้าเลือดเยอะเท่าไหร่ก็จะได้พลังโจมตีเยอะเท่านั้นครับตีครีเมื่อเจอ Android นะครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดู link skill ของตัวนี้กันก่อนนะฮะ link skill ก็จะมี Royal Lineage ซึ่งเราใส่คู่กับเบจิต้าอยู่แล้ว ใส่คู่กับเบจิต้าตัวนี้กับเบจิต้าถีบเซลได้อยู่ครับ ได้บวกพลังได้บวกคริใช้คริได้ง่ายขึ้นซูเปอร์ไซย่าอ่ะแน่นอนนะผม มีทั้งเบจิต้าตัว อี ซี เอ ด้วยนะตัวนี้เบจิต้าอ่าโกฮังตัวนี้ด้วยโกฮังตัวนี้ด้วยนะฮะแล้วก็เบจิต้าโอ้โหได้ซูเปอร์ไซย่าหมดต้องรอเปลี่ยนร่างมีเซลตัวนี้ไม่เข้าพวกนะครับ อ่าแล้วก็มีอะไรแบบอีกบ้างโคจัสเมนต์อันนี้จะไม่ได้ใช้อ่ามีโกฮังอยู่อาจจะได้ใช้ครับโกฮัง โกฮังอนาคตนะฮะนั่นจะได้ใช้อยู่ ติดไหมวะดูซิเฮ้ยต้องติดแล้วแหละโกฮังอนาคตตัวฟรีมาเออโกฮังอนาคตติดอยู่ครับได้ใช้แน่นอนครับโกฮังโกจัสเมนต์ที่บวกพลังป้องกันใช่ไหมอันนี้บวกพลังโจมตีซูเปอร์ไซย่าดิสมอลฟิวเจอร์ คีบวกหนึ่งแล้วมีโอกาสตีคี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องอัพอีกนะฮะ มีคู่กับอะไรบ้างมีโกฮังได้อยู่ครับโกฮังโกฮังปกติโกฮังอนาคตได้โกฮังอนาคตได้เหมือนเดิมแล้วก็ Message from the Future ต้องคู่กับเซลใช่ไหม ส่วนใหญ่มันอยู่กับเซลแล้วก็ทรังครับผมนะถือว่าโอเคอย่างน้อยมันก็ได้ Attack บวกห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Fierce Battle อันนี้อยู่กับตัวละครได้แทบทุกตัวเลยครับผมนะยกเว้นตัวนี้ที่ไม่ได้ตัวเดียวทุกตัวได้หมดนะฮะส่วนเบจิต้า link skill อ่าซูเปอร์ไซย่าได้อยู่แล้วผมนะ Royal Lineage ก็ได้คู่กับเป็นตัวนี้ได้คีบวกหนึ่ง Prodigies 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 นี่มันได้ไหม Prodigies ผมไม่รู้อ่ะไม่น่าได้ไม่น่าได้กับตัวนั้นโอเค Prodigies ไม่น่าได้ใช้ครับ ไซย่า Pride อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับอยู่กับบาร์ดอกนู่นนี่นั่นไม่ได้ใช้ Golden Warrior ได้ใช้อยู่แล้ว Prepare for Battle Prepare for Battle มีไหมวะ มีเหอะ ไม่มีเหรอเอามีอยู่มีตัวนี้ใช้ได้แล้วก็ Fierce Battle ได้แน่นอนตามนี้ครับผมนะมาซึ่งทีมที่เราจะไปล้มในวันนี้นะก็จะเป็นด่านที่เอามาเพื่อเพื่อฆ่าด่านนี้โดยเฉพาะเลยด่านนี้ก็อย่างที่บอกครับจัดมาเรียบร้อย จัดเพื่อฆ่าด่านนี้โดยเฉพาะครับผมซึ่งด่านที่เราจะมาตบในวันนี้ก็จะเป็นด่าน Android Cell Saga นะโอ้โหจัดทีมมาขนาดนี้แล้วจัดทีมมาเพื่อฆ่า Android ขนาดนี้ จะเหลือเหรอวะโอ้โหแล้วเบจิต้ากับทรังนี่ก็มาตัวสุดท้ายตลอดเลยครับ rotation ไม่อยากออกขนาดนั้นเลยเหรอคือไม่เข้าใจนายจริงๆเลย คือเราพยายามให้นายออกบ่อยๆแล้วนะแต่นายไม่อยากออกก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวโชว์คุณดูเอาก็ได้ อุตส่าห์ทำตอนนี้มาเพื่อนายสองคนแต่นายสองคนทำอะไรนายสองคนหายหัวไปอยู่ rotation สุดท้าย โอ้โห บ้าบอที่สุดโอ้เราเก็บคีย์ไม่ถึงด้วยนะเนี่ยเก็บคีย์ไม่ถึงอะเนี่ยเพิ่งรู้เพิ่งรู้เก็บคีย์ไม่ถึงมาเซลอืมโอ้โอ้โอ้ perfect attack อืมบรูม เกือบตายครับเกือบตายอ่ะต่อไปเบจิต้าโชว์เลย เวจิต้าโชว์มาไปโชว์ไว้เลย โอเคให้อยู่กับโกฮังไปคือเซลล์เราไม่ได้มา showcase อยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจว่าเซลล์จะเป็นตายร้ายดียังไงช่างหัวมันนะฮะ โอ้โหก่อนไปขอใจทำให้ตายก่อนด้วยนะไอบีม น้อยแน่เบจิต้าขึ้นแล้วน้อยแกบังอาจมาก เออเออ คือพูดเลยว่าทรังเนี่ยยังไงก็แรงกว่าเบจิต้านี้นะฮะแต่เบจิต้านี้ตีสะใจเฉยๆอยากเอามาใช้แต่มันตีคือถ้าเทียบแล้วผมว่ายังไงทรังเก่งกว่านะฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนครับเอ้ยหรือจะเปลี่ยนดีวะเปลี่ยนทรังแล้วได้อะไร เปลี่ยนทรังแล้วได้อะไรเปลี่ยนทรังแล้วได้อะไรเพิ่ม ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มอยู่ดี <laughs> เปลี่ยนทรังได้แค่เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะเนี่ย เปลี่ยนทรังแล้วได้อะไรเพิ่มอืม attack บวกอันนี้อ๋อมีลบคีย์ตัวเองด้วยแล้วก็ลบไอ้นี่ไม่เอาดีกว่าไม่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 ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนเลยอยู่อย่างนั้นไป กาก กากไม่ต้องเปลี่ยน เป็นเวจิต้าดีแล้วเปลี่ยนเป็นทั้งทำไมวะเปลี่ยนเป็นทั้งคือต้องรีบปิดเกมอ่ะ เดี๋ยวทั้งค่อยเปลี่ยนตอนรอบท้ายเลยไม่ตีล้านสามผมแล้วก็ตีคีแน่นอนครับเมื่อเจอกับ Android ฮิโดมักแจ็คไม่ละล้านเก้า ล้านเก้าล้านสามล้านเก้าล้านสามไม่ง่ายเลย อืม โกฮังว่าไง โกฮังก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมยังหยิบมาใช้งานอยู่ตีแรงมากโอ้โหแรงกว่าไอ้นี่น่าอีกแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรมันมันชนะทางอะเนาะ ทรังจะตีไม่แรงก็ไม่แปลกครับ Final Burst Cannon เยี่ยมไปเลยตีแปดแสนนะผมเบจิต้าจัดไป ต่อไปอะไรโอ้ยสีเขียวอีกแล้วเนี่ย ไอ้สีม่วง เอ้าไปแทงเลย เบจิต้า เด้แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้อง เบจิต้ายิ่งเลือดเยอะก็จำไว้ว่าเบจิต้ายิ่งเลือดเยอะมันจะยิ่งแรงนะครับผมเออ อะไร สิบแปดเธอตีเราไม่เข้าหรอกนะเข้าใจ อืม I will take you down explosive dance เท่าไหร่แปดแสนนะผม อยากให้ต้องรอให้โกฮังแปลงร่างก่อนนะ แต่โกฮังต้องเปลี่ยนไอ้นี่ก่อนว่าถึงจะแปลงร่างได้ต้องเลือดต่ำกว่าสักสักอย่างหนึ่งไปต้องเช็คดูอีกทีไม่ค่อยได้ใช้ครับจำไม่ได้ไอ้ตีล้านสองสวยงาม เซลจัด <laughs> เซลก็เป็นหนึ่งตัวที่ เดี๋ยวก็ใครยังไม่มีก็ต้องรอหกปีครับผมนะหกปีมีมาให้เปิดแน่นอนนะผมหกปี อ๋อโกฮังไม่ต้องรอด้วยโอเคแปลงร่างได้เลยสวยงาม ไม่ต้องรอนะ กางแขนรอรับพลังงานอัดฉันมาเต็มที่ เอ้ย โกฮังอยู่นี่ไป เราจะให้ทรังจากการอยู่ตรงกลางไปเพราะว่าทรังมันคู่กับเซลล์อย่างน้อยมันได้บวกพลังโจมตีอีก ศูนย์ หนึ่งจุดห้า มันน่าจะไม่ผิด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วนะก็ได้พลังโจมตีเยอะหน่อย Explosive Dance อืมยิงไป อุ้ย โอ้โหไม่แรงเท่าไหร่เลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่โอ้โหทำไมมันคึกจังวะ เรามาให้คึกอะไรตอนนี้เนี่ยไม่อยากให้คึกตอนนี้เนี่ยเรียบร้อยครับตาย มาคึกอะไรตอนนี้ว่าโกฮังจะให้ทรังโชว์ผลงานซะหน่อย โอเคมา เอ๊ะ ไม่เป็นไร เบจิต้าอยู่ด้วยกันไป เพราะไงเราไม่ต้องให้ไอ้โกฮังสีเหลืองรับเท้าอยู่แล้วเพราะว่ามันแพ้ทางครับคงตีไม่แรงอยู่แล้วไม่ต้องให้มันออกบ่อยหรอก ตอนนี้ก็ใช้เบจิต้ากับไอ้นี่ไปก่อนเบจิต้ากับ เบจิต้าเบจิต้ากับเบจิต้าถูกแล้วเบจิต้ากับซูเปอร์เบจิต้าครับผมอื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 ม Spirit Break Cannon สองลงมาอุ้ยเรียบร้อย ไปขี้อีก บอกเลยว่าเราทำค่อนข้างไปไวนะฮะ deck เนี้ยค่อนข้างไปไวกับ Android มากๆเราจัด deck งานเพื่อฆ่ามันโดยเฉพาะ จะไม่จะไม่เร็วก็ไม่แปลกครับ โอเคมา ไปตัวแรกเลยเอ๊ะ แทงไปหน่อยก็ดี ส่วนโกไอ้ทรังนี่ก็เก็บไปเลยโอ้โหเก็บได้เยอะมาก อ่าไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้อยู่นึกว่าเซลล์จะไม่ได้ใช้ทำให้ตายละอย่างน้อยก็ได้ใช้เถอะ ดีกว่าไม่ใช้เลย โกฮังอย่านะ โกฮังอย่านะขอละ อย่าคึกนะให้ทรังได้โชว์ผลงานหน่อย เออ อะไรวะเนี่ยทำไมโกฮังไม่ได้ใช้ทำให้ตายอีกแล้วอ๋อ มันได้มันได้ buff เพิ่มตอนเจอกับ Android ด้วยนี่หว่าโอ้ทีมนี้เอาไว้ฆ่า Android เฮ้ยอย่าเพิ่งเออ มันได้ buff ด้วยผมลืมเลยผมลืมเรื่อง buff มันไปเลย ล้านสาม เอาจริงนะก็อย่างที่หลายๆคนรู้ครับว่าเราลืมมันเพราะอะไรมันเจาะจงสถานการณ์เกินไปครับผม มันต้องใช้กับสถานการณ์บางสถานการณ์นะผมมันเลยไม่ได้จำเป็นที่เอาไปใส่ในทีมหลายๆทีมได้นะครับก็เลยจะเป็นตัวละครที่ถูกลืมไป ไหนดูดิ เมื่อกี้นายทำอะไรลงไปฮะ นี่ไง Additional Super Attack เมื่อเจอกับ Android ครับผมนะโอ้โหเจอ Android ยับยับเลย Android Android อ่ะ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 อย่างนี้หน่อยแล้วอ่ะอย่างนี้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 อ่ะ จิต้าตี จิต้าตี เซลเก็บสองนี้ไป ยังเหลือได้บ้างเหลือเซลทุกร่างแค่นั้นแหละ เซลทุกร่างตอนนี้แหละโกฮังจะได้เอ๊ะไม่ใช่โกฮังครั้งจะได้โชว์ประสิทธิภาพหลังจากเจอเซลนะครับผม เจอเซลรับรองเก่งแน่นอนนะผม แต่ด่านนี้สีม่วงค่อนข้างเยอะนะสีม่วงสามด่านแล้วเนี่ย โคตรเยอะเลยต้องใช้สีเหลืองในการปราบนะฮะ ยังไม่ถึงฉากว่ะยังไม่ถึงฉากยังไม่ถึงฉากอืมสองกันไปก่อน อืม perfect attack โดนเท่าไหร่ ใส่เซลของแรงสวยงามครับติดครี ติดครีอีกอืมสวยครับ แหมแต่จริงทีมมันไม่ค่อยเก่งนะ Android Cell Saga ก็คือต้องจัดทีมเซลล์ล้วนๆเลยจัดทีมเซลล์ดุ้นๆเลย เอาให้จบเลยไหมเอาให้จบเลยเอาให้จบเลย โกฮังอยู่ด้วยกับโกฮังน่าจะดีกว่านะฮะจริงๆอยากให้มันโกโกไอ้ทั้งอยู่ตรงกลางนะ แต่ทั้งอยู่ตรงกลางมันเอ้ยโกฮังก็ได้ใช้ไอ้โกฮังเก็บเรียบอะ ไม่ให้โกฮังเก็บเรียบขนาดนั้นนะ แหมโกฮังเราเอามาเป็นแบบเป็น condition อะเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะ condition อะ
全力でいくぞ。
เป็นแบบตัวให้ทรังมันเก่งอ่ะเออผมเลยต้องเอาโกฮังมาจริงๆไม่ค่อยอยากใส่โกฮังเลยอยากใส่ตัวอื่นมากกว่านะฮะ อย่างที่บอกครับจะทำทีม Android Cell Saga ไปเน้นทำทีม Android เลย work กว่าครับแล้วก็เล่นดีกว่าด้วยนะฮะ ทรังตัวนี้ แต่ก็อย่าเพิ่งดูถูกมันมันก็ยังมีแบบความสามารถในการเล่นอยู่อย่างเช่นตัวละครแบบยังไงนะ ตัวละคร อี ซี เอ อย่างเงี้ย อี ซี เอ ที่เป็นเกี่ยวกับพวก Android เนี่ยมันได้รับการ อี ซี เอ ใช่ไหมก็ใช้ทรังเนี่ยไปลงได้ครับ ทั้งเบจิต้าโอ้ตีขี้กันมันเลย แต่ก็ต้องดูก่อนว่าตัวไหนที่จะได้รับการ อี ซี เอ บ้างเร็วๆนี้นะฮะจำไม่ได้ <laughs> คือตอนนี้เหมือนยังไม่มีนะครับตัวที่เป็น Android นะตัวที่เป็น Android อย่างเซลก็ได้ครบแล้วนะฮะ เซลส่วนใหญ่ก็ใช้ Future Saga ก็ใช้ได้ไหม Future Saga ใครที่ยังแบบยังไม่ได้ทำเซลนะครับมีตัวนี้สบายมากครับผมนะมีตัวนี้เอาไปเล่นในด่านคู่กันได้เลย มานี่เออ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  Spirit Break Cannon นี่นะถีบซะยังไม่ถึงเกียร์ล่างสองแต่ยังอยู่เกียร์ล่างแรกอยู่ โหเบจิต้ารัวๆเลยเว้ย แล้วตอนตีก็บวกพลังโจมตีครับตอนตีถ้าไม่ตายนี่ล่ะล้านอีกล้านสองครับผม นี่ไงโอ้โห Special Beam Cannon เท่าไหร่เบโอ้โหโดนเป็นแสน เบมันไม่มีพลังป้องกันไง เลยไม่มีคนเช้าใช้กัน ตัวไอเบนี่มาพร้อมกับไอ้นี่นะครับผมมาพร้อมกับไอตัว เบจิต้าไซยาเดย์ครับที่เป็นเบแปลงครับเบแปลง เบแปลงก็คือผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอ๊ะเอาไงเดเอ้ยอันนี้ต้องใช้อันนี้มันตีแรงที่สุดไอ้ดูสิ อันนี้สองแสนสามอันนี้สองแสนสามเท่ากันปะ สองแสนสามหนึ่ง สองแสน สองแสนสี่ว่ะ เอาเลยแล้วกันผมว่าโกฮังน่าจะฆ่าไม่ตาย ยังไงก็ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย <laughs> เพิ่มขึ้นนิดหน่อยก็ดีกว่าอยู่เท่าเดิมแล้วกันนะ เอามาสองล้านสองครับผม ไม่แรงจริงๆครับ คืออย่างที่บอกครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยได้ใช้ในหลายสถานการณ์อย่างเช่นทั้งที่เป็นติดชื่อทั้ง Future ตัวอื่นๆเนี่ยที่เป็นซูเปอร์ไซย่าเนี่ย มันดีกว่านะฮะมันดีกว่าหลายๆมันดีกว่าตัวนี้เยอะเลยครับอย่างเช่น อ่าทั้ง Future ตัวที่เป็น อี ซี เอ คู่กับเบจิต้าไม่ก็ตัวสีแดงที่เป็นสายแทง นะฮะดีกว่าเยอะ <laughs> อันนี้คือไม่ค่อยดีอะไรเอาตามตรง ไม่ก็ใส่ทรังในตัวนั้นนะไอ้ทรัง Future ที่เป็นตัวใหม่ที่เป็นตัว support ให้กับไฮบิไซย่าตัวข้างตู้ของโบรลี่ตอนนั้นก็จะใช้ อ้าวถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่แกจะต้อง ชดใช้สี่แสนหกเอาเลยตรงนี้ แสนหกต้องจัดแล้วแสนหกต้องจัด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  ต้องจัดต้องจัดโอ้โหได้ตูตาม art แน่นอน art นี้ มา อืมใครๆนะท่านี้ อ๋อ Final Burst Cannon โอ้ยไม่ตายด้วย ต่อครับต่อเบจิต้าต่อ ชึบ Final Burst Cannon อีกครั้ง โอ้แปดแสนไม่เป็นไร แต่ที่แทงได้สบาย มา ล้านสองเหรอวะ โอ้นึกว่าจะแรงกว่านี้ แรงกว่านี้ได้ไหม อืม เท่าไหร่ ถึงสองล้านไหม ไม่ถึงว่ะ แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ แรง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  เจอเซลไปก็ต้องถีบแล้ว Why เซล calm down bro โอ้โห หกหมื่นเจ็ดเลยว่ะ อืม อ่า I will take you down explosive dance อือหือ โอ้แปดสิบสาม โอ้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ อันนี้เราแทงได้แล้ว โอเคมา เอ้ย อุ้ยโกฮังตีแรงแน่นอน เชียดผมว่าโกฮังไม่น่าจะได้ว่ะ โกฮังน่าจะ น่าจะได้เยอะเลยอะรอบเนี้ย โกฮังตีแรงอะ โอ้โนโกฮังปิดฉากแน่เลยว่ะ ผมไม่ให้โกฮังรีบปิดอะโกฮังอย่าพึ่ง โกฮังใจเย็นได้ไหมเซลขอให้มึงเลือดเยอะกว่านี้ โอ้โห ขออย่าคลิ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 นะโกฮังอย่าคลิอืม ไป อย่าคลิโอเค รอดไปโอ้อย่างน้อยทางก็ได้โชว์ผลงานไว้เฮ้ยล้านเจ็ดครับตีแรงมากเมื่อเจอเซล โยนขึ้นไป โอ้ดิด้าปึ้มล้านสามว่ะ ต่อไปล่าง perfect form โอเคสีแดง หุยม่วงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ งั้น เปลี่ยนร่างเลยดีไหมเพราะว่าทรังมันจะตีแรงกว่าไหม เนี่ย คีย์บวกเจ็ดและแท็กบวกร้อยสี่สิบตอนเริ่ม turn ใช่ไหมแล้วก็เริ่มลดลดลดเรื่อยๆ อ่ะเอาเลยครับตอนนี้รีบปิดเกม มาบินไปสู้เอาเฮ้ย อะไรวะน่ะ เออผมจะสู้แค่นี้ครับพ่อ พ่อ โอ้โหผมว่าเพิ่มมาป้องกันดีกว่า เดี๋ยวเวจิต้าโดนเสียบตายไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเวจิต้าผมโดนเสียบตายโดนแทงตายไม่เอา ไม่อยากให้มันโดนเท่าไหร่ ตรงนี้สีฟ้าอ๋อเก็บให้เซลเลยให้เซลใช้ไม่ตายใหญ่ไปเลยฮะ เราได้สีม่วงเยอะเราอาจจะผ่านด่านนี้ยากแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย ดีนะผมใช้ถ้าไม่ผมใช้มาป้องกันก่อนไม่งั้นโดนแล้วแหละ ไม่งั้นคงโดนแล้วแหละโอ้โหสองแสนน่ะ นี่ขนาดเพิ่มพลังแบบเพิ่มพลังป้องกันไอ้เนี่ยมึงโดนสองแสนจะบ้าตายโอ้โหเนี่ย damage เบาเลยทีนี้ โอ้โหเบจิต้ามึงแรงจังวะ นี่ขนาดเพิ่มพลังป้องกันนะเนี่ยเพิ่มดีลด damage ที่ได้รับนะเนี่ย เบจิต้าโดนหนักจัดครับอืมโอเคสวยครับ เฮ้ยทรังต้องทำ damage บ่อยๆหน่อยทรังทำ damage บ่อยๆหน่อย โอ้ god โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ต่อไปเท่าไหร่โอ้ตกใจ ตกใจนึกว่าเซลล์อีกฝั่งทำ damage ใส่โอ้ตกใจหมกเลย ตกใจหมกเลยโอ้ย เบาเหลือเกิน อ่าโอ้โห อย่างนี้แล้วกัน ผมเพิ่มเลือดแล้วกันผมไม่อยากจะเสี่ยงเท่าไหร่ผมเพิ่มเลือดแล้วกัน อ่ะโกฮัง จริงโกฮังตอนนี้ late game tank ได้แทงแทงได้แล้ว แต่โกฮังตัวเนี้ยไม่แน่โกฮังสีม่วงเนี่ยไม่แน่แต่สีเหลืองนี่สบายแล้ว สีเหลืองนี่ลอยนวลแล้วโอ้โหแม่ เฮ้ยทำให้ตายเก่งจังวะเฮ้ยใจเย็นได้ป่ะ โอ้โห ได้อย่างน้อยก็เบาอยู่ครับ แต่เสียดายมากผมมีตัวนี้แค่ตัวเดียวอะ อยากได้มาเพิ่มนะจะได้เอามาสร้างความเก่งให้มันแต่ว่าได้มาก็ไม่ดีใจ อยากได้เพิ่มแต่ได้มาก็ไม่ดีใจอะ ส่วนตัวอยากได้ตัวใหม่มากกว่านะฮะตัวเก่าก็อยากได้จากแบบการเปิดแบบพวกยังไงอะ พวกกาชาที่มันให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โกฮังตัวนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์ฮะ ถ้าเอากันตามตรงไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้ใช้แล้วช่วงหลังมันมีประโยชน์ไหมมีครับแต่ไม่ค่อยได้ใช้ละ เซลล้านสอง โอ้โหอีกรอบครับบวกพลังโจมตีพลังป้องกันด้วยครับครั้งแรงเกิน ไม่แรงเกินหรอกล้านแปดไม่แรง แรงอยู่ครับสำหรับทีมแบบนี้ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ามา สองล้านเก้าเกือบสามล้านยัดเข้โกฮังอย่างแรง โกฮังแรงมากเลยเทียบแล้วโกฮังแรงกว่าไอ้ครั้งเยอะเลย แต่เบาครับ โหตีสามล้านมันเพิ่ม attack ด้วยเหรอวะเนี่ย ดีมากเลยเพิ่ม attack รัวๆโอ้โห นี่ไง นี่ไง เท่าไหร่ดูสิต่อไปเดี๋ยวมาขอดูโกฮังหน่อยสิโกฮัง Raise Attack อ่า Raise Attack โอเคแล้วมันเป็นตัว support ให้กับบอล Master Disciple ด้วยนะฮะ เฮ้ยรีบปิดฉากได้ไหมปิดฉากเลย โหแต่ก็คือมันได้ support ด้วยนะลืมไปว่า support ยังอยู่ผมตอนแรกผมคิดว่า support ไม่อยู่แล้วนะคือว่าเป็นตัวตีอย่างเดียวแต่ support ยังอยู่นะ support บอล Master Disciple ทรังจัดการเร็วเอาให้จบเร็วทรังอุตส่าห์ปั๊บพลังเหมือนโบรลี่แล้วต้องเก่ง โอ้โหอีกนิดนึงเอง โอเคมันมันมันเพิ่มแค่นี้ก็ไม่เป็นไร แต่แบบโอ้โหทรังอีกนิดนึงมันจะจบอยู่แล้ว เออ เอออืมเรียบร้อย <coughs> มาด่านสุดท้าย เซลเขียว สบายแล้วอ้าว เฮ้ยมันล็อกอะไรอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหอย่างนี้มันก็ไม่ให้เราโชว์ผลงานแล้วเด็ โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ ทรังก็ไม่ได้โชว์ผลงานนะดิโอ้โหอะไรวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับรอบนี้เซลได้โชว์ผลงานอย่างเต็มที่ครับมันตีแรง แม่เซลอีกฝ่ายแกคิดผิดแล้วที่ล็อกเซลไว้อย่างนี้แกโดนหนักแน่แกโดนหนักแน่ อะไร ปึ๊บบึ้มล้านหกแบบไม่คริสวยครับถือว่าทำได้โอเคเลยตีขึ้นล่างผมว่าผมก็ปลื้มแล้ว แต่โกฮังนี้ไม่ว่ะ สามแสนอย่างเบาโอ้โหโดนหนักเลยเหมือนกันนะเนี่ยเออโดนหนักเหมือนกันนะเนี่ยช้างว่าไงแต่ดีมันเพิ่ม defense ให้ในตัวด้วยฮะไม่จำเป็นไม่ต้องกลัวว่าแบบจะโดน damage หนักมันเพิ่ม defense อยู่ แล้วก็มันไม่ควรยิงตัวแรกด้วยนะเนี่ยโอ้โหเซลเอ้ยเซล คือตัวเท่าไหร่เป็นแสนไหมเป็นแสนจริงๆด้วย โอ้โหแม่งอยากตายไวใช่ไหม อยากตายวายใช่ไหม หืมอยากตายวายใช่ไหม โกฮังไม่กลัวอะไรอยู่แล้วครับ อ่ะมา ตรงนี้เก็บไป ตรงนี้โดนหนักแน่นอน โอ้อยู่ก็แค่นี้ แต่มัน weaken regeneration ป่ะ ไม่น่าเกี่ยวครับ น่าจะคนละด่านกัน ไม่น่าเกี่ยวกับด่านนี้ ออกไป อืมโอ้โห แล้วโกฮังก็เพิ่มอีก คือมันได้แบบ buff attack ด้วยตัวมันเองเลยอะ เมื่อเจอกับ Android นี่คือโกฮังการันตีการใช้ทำให้ตายไง แล้วมัน buff attack แบบอัตโนมัติเลย แล้วมันเป็นการแบบ stack ด้วยมั้ง stack ไหม เหมือนจะไม่นะ เหมือนจะไม่ stack นะ เหมือนจะไม่ stack เพราะว่าเหมือนตอนแรกมันตีขึ้นสามล้านแล้ว แต่อยู่ดีมันกลับมาสองล้านเฉยเลย น่าจะไม่ stack แต่ขอดูอีกทีเพื่อความแน่ใจ โอ้โห ตีเก้าแสนหนึ่งวะไม่เบาขนาดนี้ว่าเบจิต้า damage เริ่มเบาเลยใช่ไหม damage เริ่มเบาแล้วอะ แต่สองตัวนี้ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ในหลังๆอะหลังๆคือไม่ได้หยิบเลย ไหนดูหน่อยสิ โอ้โหมึงทำอย่างนี้ฆ่ากูเถอะ เดี๋ยวนะ ขอดูเบ ไม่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 โกฮัง stack ไหม stack นี่หว่า ก็ stack นี่ stack นี่ เออ stack สงสัยผมดูผิด สงสัยเมื่อกี้น่าจะไม่ได้อยู่กับทรังมั้งเลยทำให้ damage น้อยลง มันว่า stack นะครับเมื่อกี้ เพราะเมื่อกี้เหมือนไม่เห็นว่าแบบ for one turn เนี่ยก็คิดว่า stack อยู่แล้วแหละ แต่ไม่มั่นใจก็เลยพูดว่าไม่ stack ไว้ก่อน แต่มา stack ก็ผมโอเค อะไร โอ้ยเซล โอ้ยขี้ปะติ๋วมากเลยสี่หมื่น สี่หมื่นขี้ปะติ๋วอ่ะขี้ปะติ๋วปะติ๋วโคตรโคตร อืมสองลงไป แปดแสนมันไม่ได้ลิงก์ไง โอ้โหแม่งจะฮิวอีก อีกปึ๊ดหนึ่งจะเอา อีกปึ๊ดหนึ่งก็เอา perfect attack อ๋อ สองไป โอ้โหเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว turn หน้าให้ทรังปิดฉาก turn หน้าให้ทรังปิดฉากครับผม มีเซลกับไอ้นี่ตีมาให้หมด อืม Explosive Dance มันไม่น่าติดคีย์ครับ ไม่น่าจะโชคดีเกิน เออ โอเค โอเคมารอบสุดท้าย มาเลย เบจิ อ่ะ โกฮัง โอ้ ทรังดิ ไม่ใช่โกฮัง ทรัง เออ ถือว่ามันล็อกตำแหน่งไว้ ไม่ต้องเล่น เออ ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น เย้ บอกเลยเซลไม่ต้องเล่น อืมอืมล้านหก ว้าวเวียงขึ้นไป finally over โอวาริดาอืม โอวาริดาของจริง เยี่ย เรียบร้อยผมนะชนะเซล Android Cell Saga ไปอย่างง่ายดาย ด่านนี้คือเอามากำจัด Android ทั้งนั้นเลยครับผมนะ เล่นคือถ้าแบบเก็บเหรียญเซลกับ ทำอะไรเกี่ยวกับ Android หรือเก็บเหรียญหมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดอะไรเงี้ยผมว่าโอ้โหมาเอาด่านนี้เล่นทีมนี้ผมว่าสบายเลยครับ ไม่ก็จะจัดทีมแบบ เบจิต้า Family ก็ได้นะ แบบใช้ใส่คู่กันสองตัว แต่ไงผมก็แนะนำทีมนี้ดีกว่านะฮะ ก็โอเคครับผม โอ โอเค โอเคครับผมวันนี้ก็คือมาการมารีวิวตัวละครข้างตู้ที่ถูกลืมนะ คือทรังกับเบจิต้านั่นเองครับผม ก็นั่นแหละครับผมนะ ขอจบคลิปฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วย ครั้งหน้าจะเป็นการมารีวิวตัวละครอะไรก็ติดตามด้วยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม อย่าลืมกดกดไลค์แฟนเพจของเราเลยอย่าลืมเข้า Discord ของเราด้วยล่ะ